สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขับรถ เพื่อนๆเห็นเราขับรถอย่างนี้เพื่อนๆรู้ไหมคะวันนี้เราจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหน เย้ ก็ฉลองวันเกิดนุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยกับทอมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว
สวนน้ำ เป็นแบบ water park คือแบบบินห่วงยางให้เราเล่นนะคะ แล้วก็เล่นสไลเดอร์ลงมาจากที่สูง ซึ่งจะมีแบ่งแยกไปฝั่งทางตะวันออก ฝั่งทางตะวันตกนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพราะว่าไม่ไกลเนาะห่างจากบ้านหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปอยู่นี่คนขับรถ ซึ่งเรา book กันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็
ราคา ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ก็ต่อคนก็ แปดร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ
พร้อมที่ไปเที่ยวกับเราหรือยังคะ วันนี้เราจะไป relax เล่นน้ำกัน ถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วเตรียมตัว Let's go ไปกันเลยค่ะ Let's go Let's go เย้ เรามาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูคนตรงนู้นสิคะเขารอขึ้นสไลเดอร์กันเห็นไหมคะ ถึงแล้ว
ดูผู้คนกำลังเดินทยอย กันมานะคะ เป็นครอบครัวถือกระติกน้ำของเครื่องดื่มอะไรสามารถเราห่อมาหรือซื้อมาจากข้างนอกเอาเข้าไปได้นะคะ เขาก็จะมีตรวจเช็คอยู่หน้าประตูนะคะ ตรวจความเรียบร้อยเหมือนที่เราไป airport อะไรอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะตรวจพวกอา อาวุธหรือพวกที่มีอันตรายพวกมีดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ให้เอาเข้าไปนะคะ แม้แต่สเปรย์ก็ห้ามเอาเข้าไป ก็ตอนนี้ขนาดครีมกันแดดนะคะ ยังร้องตีดตีดตีดเลยค่ะ แต่เขาก็ให้เข้าไปได้ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับสารเคมีอะค่ะ เขาก็มันจะเครื่องมันก็จะร้องเนาะ ตอนนี้เราต่อคิวเพื่อจะตรวจของแล้วเข้าไปกันค่ะ ตอนนี้ทอมกำลังต่อคิว book ตั๋วนะคะ เพราะว่าเรา book จ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เพียงแค่โชว์แล้วก็ได้ตัวนี้มาคล้องแขนทุกคนนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เราฟรีน้ำในโปรโมชั่นสองคนด้วยนะคะ ก็มีแผนที่ให้เราไปเที่ยวทางฝั่งตะวันออกและตะวันตก เพราะว่ามันใหญ่มาก ซึ่งคนที่นี่เขาจะเรียกว่า two park one pass เจ้าของเดียวกันแต่มีสองที่นะคะ เพราะว่ามันใหญ่มาก เดี๋ยวเราต่อคิวขึ้นรถบัสกันนะคะ
ตอนนี้คลิปแรกของเราเดี๋ยวไปทางทิศตะวันออกก่อนนะคะ เพราะมันกว้างและใหญ่มากตามแผนที่ที่โชว์นะคะ เดี๋ยวมันจะพาไปทางฝั่งทิศตะวันออกก่อน ตอนนี้ขึ้นรถบัสไปนะคะ เพราะมันกว้างและใหญ่ดูคนขึ้นเต็มเลยค่ะ <laughs> มี เห็นไหมคะนู่นนะคะกำลังไหลลงมาเรื่อยๆ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในที่เป็นใหญ่ๆ ตรงที่เป็นชิงช้ามีสไลเดอร์สูงๆตามในแผนที่ที่เราโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะก็ระหว่างทางก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวก กระเป๋ากันน้ำใส่โทรศัพท์นะคะก็มีรองเท้าอะไรต่างๆแล้วก็พร้อมกับแผนที่เห็นไหมคะนู่นนะคะกำแพงข้ามไปเนาะก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนข้ามมาเล่นทางฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ใหญ่และคนนิยมไปชอบเล่นตรงนู้นกันเยอะเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
That'll be at the heated pool. So they have one inside this part,
Did I?
and then they also have one down at the other part.
All right, cool.
ทุกๆที่ที่มีน้ำมีสถานที่ให้คนเล่นนะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนแต่ละจุดแต่ละจุดเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นหรืออะไรนะคะขนาดเด็กๆ สี่ห้าขวบเขาก็มาเล่นกันไม่มีการกลัวหรือไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะคะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดทาง มองด้านบนเห็นไหมคะเพื่อนๆคนเยอะมาก ก็มากันแบบไม่มีหน้ากากกันแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ได้มีใครใส่แมสสักคนเนาะ ก็เห็นไหมคะ มากันแบบเป็นครอบครัวเอาของมาได้เนาะ ปิกนิกพวกถังอะไรเงี้ยค่ะ สามารถเอาเข้ามาได้ เอารถยนต์มาก็ไม่เสียเงินจอดนะคะ จอดฟรีนะคะ เพราะมันอยู่ในโปรแกรมนี้อยู่แล้วเนาะ เราก็เล่นได้ทั้งวันเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกเล่นอันไหนก่อนนะคะ เพราะว่าที่เล่นของเขาเยอะมากนะคะ ดูสิคะ ผู้คน คือได้ลูกค้าทุกระดับอะค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงคนโตนะคะ ตอนนี้เราหิวแล้วนะคะ ขอหาอะไรกินก่อนนะคะ แล้วเราจะได้ไปเล่นน้ำกันเนาะ รู้สึกว่าว้าว คนเยอะมากเลยต่อคิวซื้อแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็แล้วกันนะคะ ง่ายๆเนาะ โอเค เราได้อาหารมาแล้ว เดี๋ยวนั่งกินแป๊บนึงแล้วเราไปเล่นน้ำกันค่ะ
เตรียมความแบบ อ่า Hi ทอม
Oh, you got yourself stuck. You're gonna have to wait for the lifeguard. So I'm hooking you.
Hey, man. There we go, big fella.
Pretty good. How are you?
Good, man.
You ready?
Yeah, yep, always.
All right.
See what happens.
Oh, I lost another one.
<laughs> Oh, no.
My track record is starting to go down here. I'll try and keep you under two.
All right.
Oh, no, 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 no. All right, hold on.
We got some backup.
There you go.
All right. Yeah.
เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาเที่ยวที่สวนน้ำนี่นะคะ อยู่ที่เท็กซัสเนาะ นี่เลยที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ พร้อมเบอร์โทร สามารถติดต่อและดูทางเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ขอขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปวันเกิด รอบนี้สนุกมากเลยค่ะ มีความสุขมาก ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ คลิปนี้นุ้ยขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านกันค่ะ หกโมงครึ่งแล้ว เทวดารดน้ำมนต์ให้ตลอดทางเพราะมีรุ้งสวยงามตามทางระหว่างกลับบ้านนะคะ บ๊ายบาย